คืนนี้ พระที่มาจากวัดป่า สุกโตหยิบ ถวายหนังสือเล่มหนึ่ง อุบายธรรมของหลวงพ่อ คำเขียนหลวงพ่อคำเขียนสุวรรณโน โดยรวบรวมจากลูกศิษย์ลูกหา ที่เคยปฏิบัติกับท่านแล้วก็ได้รับอุบายธรรมอะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจ ที่จริงแล้วอุบายธรรมเหล่านี้ถ้าเรา อ่านจาก ของครูบาอาจารย์อื่นๆก็จะเห็นว่า เป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดอย่างเช่นคำว่า ไม่เป็นอะไรกับอะไรเนี่ย หลวงพ่อพุทธทาสท่านก็เคยใช้มา รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะ เรียนพุทธศาสนาก็คือการเรียนให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนี่หลวงพ่อพุทธทาสใช้คำนี้ หลวงพ่อคำเขียนก็ใช้คำว่าไม่เป็นอะไรกับอะไร มีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงพ่อป่วยหนักนะอยู่ในโรงพยาบาลที่กรุงเทพนะ ญาติโยมก็ไปเยี่ยมกันร้องห่มร้องไห้ เขาก็ไม่ได้เข้าไปข้างในนะเป็นห้องกระจกให้ยืนดูข้างนอก โยมก็ไปเกาะ หน้าต่างกระจกร้องห่มร้องไห้ นะหลวงพ่อตอนนั้นพูดไม่ได้นะ ก็เขียนในหนังสือ นะ ท่านบอกดูคนป่วย คือท่านชี้ไปที่พวกที่ยืนเกาะกระจกอยู่ข้างนอกดูพวกนี้ดูคนป่วยพวกนี้นะ พวกนี้มันป่วย ป่วยใจร้องห่มร้องไห้อยู่นั่น นะแล้วท่านก็บอกว่ากลับบ้านกันไปเถอะ นะ มาอยู่ที่เนี่ยชีวิต มีเวลาเป็นส่วนตัวที่สุดละไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่น ไม่ต้องไปยุ่งกับต้นไม้ไม่ต้องไปยุ่งกับการสอนอะไรเงี้ย ตอนนี้สนุกป่วยท่านว่างั้น ท่านสนุกป่วย ป่วยอย่างสนุกสนาน เป็นงั้น นี่คนที่ไม่เป็นอะไรกับอะไรนั่นก็สนุกป่วยของท่าน เป็นอะไรก็สนุกนะ นี่เราปฏิบัติไปเนี่ยมันจะเห็นอาการทางจิตเบาลงเบาลงแต่ไอ้ วิบากขันธ์ทางกายนี่ มันไม่เบานะจะบอกให้ มันเราจะเห็นไอ้ครูบาอาจารย์ทำไมเป็นมะเร็ง นะทำไมป่วยเป็นโรคโน้นโรคนี้ นี่วิบากขันธ์ตราบใดที่ยังมี ร่างกายอยู่มันก็ป่วยของมันไปตามเรื่องแต่ว่าใจต้องไม่ป่วย นะ ความป่วยไข้ทางใจต้องลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันวิบากขันธ์นี่แต่ละคนก็แตกต่างกันไปเนาะ ทำมาไม่เท่ากัน บางคนก็โชคดีนะไม่ค่อยจะเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรสุขภาพร่างกายแข็งแรง บางคนบางรูปบางท่านก็ป่วยกระเสาะกระแสะสารพัดโรคนะ เราเห็นได้ครูบาอาจารย์หลายองค์เป็นอย่างนั้น เยอะแยะไปหมดไม่รู้โรคโน้นโรคนี้อะไรหนาก็ไม่รู้ นะ อย่างอาตมาเองต้องถือว่า ตัวเองก็มีวิบากขันธ์ทางกายมาเยอะเหมือนกันแต่ว่าช่วงหลังๆมานี้ นะ เบาลงไม่ค่อยได้ไป นอนโรงพยาบาลเท่าไหร่ สมัยเด็กๆก็ฉีดยาตั้งแต่เด็กๆนะกินยาฉีดยาไปตากแดดหน่อยก็เป็นหวัดเป็นไอ นะสุขุมารชาติ นะ ถามว่าทุกวันนี้ป่วยไหม ทุกวันนี้คงจะสนุกป่วยเหมือนกันเลยถ้า นะเมื่อวานก็ปวดหัวปวดท้อง อะไรก็ไม่รู้ นะแต่ว่างานยังไม่เสร็จในหนังสือที่ทำอยู่ยังไม่เสร็จ ปวดหัวก็นั่งปวดหัวไป นั่งทำงานไปสนุกป่วยไปกับมัน นะ เดี๋ยวนั่งทำต้นฉบับเสร็จ 5 โมงเย็นกว่าก็จะเสร็จเมื่อวาน ปวดหัวไปครึ่งคืนกว่าจะหาย นะ เหมือนคนเมาคอมพิวเตอร์เมาจอคอมพิวเตอร์ สนุกป่วย ต้องบอกว่าถ้าจะบอกว่ามันป่วยนะมันป่วยทุกวันร่างกายนี้มันป่วยทุกวัน นะมันเสื่อมทุกวัน นะแต่ว่าใจอย่าให้มันป่วยด้วยแค่นั้นนะ เป็นอะไรก็ให้มันเป็นไปแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น เราดู ตัวเองแล้วกันนะครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะสำนักไหน นะเหมือนไม่ทำอะไรนะ แต่มันมีอะไรให้ต้องทำอยู่อย่างนั้น นะทำเรื่องโน้นเรื่องนี้ เคยไปนั่งดูครูบาอาจารย์ทำไมตอนเช้าไปกราบท่านทำไมท่านหน้าตาโทรมเหลือเกิน เหมือนไม่ได้หลับได้นอนทั้งคืน นะ บอกว่าตอนนี้เข้าใจ บางทีมันไม่ได้หลับได้นอนจริงๆมันไม่รู้สภาวะใครเป็นสภาวะใครส่งเข้ามานะ ส่วนมากก็ จะคิดถึงครูบาอาจารย์เมื่อไหร่ เมื่อทุกข์หนักๆอีตอนสุขมากๆมันก็ไม่ค่อยจะคิดถึงครูบาอาจารย์กันหรอกใช่ไหมสภาวะไอ้สุขๆไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่มันมาแต่สภาวะทุกข์ๆนะ เวลามันติดมันขัดอะไรขึ้นมาแล้วคิดถึงครูบาอาจารย์ขึ้นมาแล้ว เวลาไหนมันสงบสบายไม่ค่อยจะคิดนะ มันเวลา วิบากทางกายอย่างเงี้ยมันส่งผลอย่างเงี้ยมันก็บางทีไม่หลับไม่นอน มันทำทั้งวันทั้งคืน งาน ทางกายภาพนี่มันทำอยู่ทั้งวันทั้งคืน หัวใจก็ทำงานตับไตไส้พุงมันทำงานอยู่ใช่ไหม นะมันทำงานมันอยู่แล้วทั้งวันทั้งคืนนะทางสรีระวิทยาเนี่ยแต่ว่ามันมีอย่างอื่นอีกวิบากขันธ์ทั้งหลายที่มันส่ง นะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้จัก วางใจที่จะสนุกป่วยอย่างที่หลวงพ่อคำเขียนว่านะรับรองเลยว่าทุกข์แทบตายเลยนะ ยิ่งแก่ยิ่งป่วย นะ ยิ่งแก่ยิ่งเป็นสารพัดมันจะเป็นไป นะมันฝึกใจให้มันสนุกป่วยอย่างที่ท่านว่าได้ นะไม่งั้นเราจะทุกข์สาหัสสากัน นะตอนนี้มีอะไรจะทำอะไรก็ ต้องบอกว่าอย่าใช้ชีวิตเปลืองนักนะ บางคนก็ประมาทเกินไปเห็นร่างกายแข็งแรง นะ ทำอะไรหนักเกินตัวอะไรเงี้ย นะบางทีพอมันทรุดขึ้นมาไปเลยนะ คนหลังเดาะบางคนเป็นโน่นเป็นนี่สารพัดจะเป็น นะแต่นี้พอแก่ตัวยิ่งลำบากหนักเข้าไปใหญ่ นะทำงานก็ save ตัวเองด้วย แต่ไม่ใช่กูนอนอย่างเดียวเลยเพราะกู save ตัวเองไอ้นอนอย่างเดียวก็ยิ่งทำให้ตัวเองป่วยหนักเข้าไปใหญ่ กล้ามเนื้อลีบ <laughs> อะไรสมองฝ่อไปเรื่อยเปื่อยมันเป็นอย่างนั้น ไม่ทำมาหากินไม่ทำมาทำงานทำการช่วยเหลือคนอื่นอย่างนี้ก็แย่เหมือนกัน นะ เพราะทำให้มันพอดีแค่นั้นเอง นะทางใจนี่พอแล้วมันดี นะพอแล้วจึงดีนะแต่ทางกายนี่ ให้มันพอดีนะ อย่าให้มันหนักเกินไปนักแล้วก็อย่าให้มันเบาเกินไปนัก นะ ก็ฝึกใจไปนั่นเอง นะฝึกใจไป ฝึกให้มันต่อเนื่องเถอะเราอาจไม่มีรูปแบบอะไรนักหนาพอออกพรรษามาแล้วนี่ นะหลายองค์คิดว่าโอ๊ยไม่ต้องปฏิบัติอะไรแล้วแต่คิดอย่างนี้บอกได้เลยว่าไม่ใช่นักปฏิบัติ นะหรือใครที่ไปนั่งทุกข์ กับอารมณ์ตัวเองกับความวิตกวิจารอะไรทั้งหลายที่มันโผล่เข้ามาความคิดความฟุ้งอะไรทั้งหลาย นะแต่ยังมีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันฟุ้งงี้ทำไมมันทุกข์อย่างนี้ นี่พูดแบบไม่ใช่นักปฏิบัติพูด นะ นักปฏิบัติพูดจะเป็นยังไงเห็นความทุกข์เห็นความฟุ้งเห็นความคิด ไม่ใช่เป็นไปกับมัน นะนี่นักปฏิบัติพูดจะเป็นอย่างนั้นเห็นมันอยู่เห็นมันอยู่เห็นมันอยู่ เห็นแล้วจิตก็ฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นไม่เป็นอะไรไปกับมัน นะ รับรองได้ว่ามันคิดทั้งชาตินั่นแหละตราบใดที่ มีเจตสิกมีจิตอยู่อย่างเงี้ยยังไงมันก็คิด ตราบใดที่มีสมองอยู่ยังไงมันก็คิด นะ ไม่คิดก็มีแต่คนตายแล้วนั่นแหละ นะ มันความวิตกกังวลความอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอยู่เนี่ย นะปล่อยให้มันเป็นแต่ว่าดูมันเห็นมัน ไม่ให้ค่ากับมันพอไม่ไปให้ค่ากับมันมันก็จะเห็นว่าเป็นเพียงความคิดเป็นเพียงธรรมชาติ นะเป็นเพียงกระบวนการทางธรรมชาติทางจิตอย่างหนึ่งแค่นั้น มันก็ไม่วุ่นวายไปกับมันแค่นั้นเอง นะ มันถ้าเห็นมันอยู่เห็นมันอยู่เนี่ยไอ้พวกนี้มันมาเบียดเบียนใจไม่ได้ ทิฏฐิมานะอะไรทั้งหลายที่มันเป็นเนี่ย นะ แก้ไขที่ใจตัวเองเนี่ย นะไม่หยุดฝึกฝนตัวเองเนี่ยจนกระทั่งมันเข้าใจเรื่อยๆเอง นะนักปฏิบัติเนี่ยยิ่งปฏิบัติต้องยิ่งเข้าใจไปเรื่อยๆมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งไม่มีอะไรที่จะต้องถามใคร นะถ้ายังมีอะไรจะต้องถามใครอยู่ มันยังใช้ไม่ได้แค่นั้นเอง นะ ระวังนะเวลา เราปฏิบัติเนี่ยบางทีเจอครูบาอาจารย์ท่านสอนมีอุบายทำอะไรขึ้นมาอย่างที่เคยเล่าให้พวกเราฟัง นะ บางทีท่านบอกดีแล้ว บรรลุแล้ว นะหาที่พึ่งให้กับตัวเองได้แล้ว เป็นพระโสดาบันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีท่านพูดเพื่อที่จะปรับสภาวะภายในเราแต่มันไม่ได้เป็นอะไร อย่างนั้นจริงๆเนี่ยบางคนก็ไปหลงเหลิงโอ้กูนี่อริยะแล้วแต่ถ้ากิเลสท่วมหัวอยู่ ยังทุกข์กับกิเลสอยู่ยังมานะทิฏฐิมากๆอยู่มันไม่ได้เรื่องนั้น นะมันไม่ได้เรื่องนั้นนะ อย่างที่เคยเล่าให้โยมฟังแหมอยากเป็นพระโสดาบันใจแทบขาด ไปหาอาจารย์เดียวอาจารย์เดียวบอกเป็นละ นะ 2-3 วันเองใส่เป็นพระสกทาคามีแล้วเป็นแล้วอะไรเงี้ยพอไปหาท่านท่านอยากเป็นอะไรก็ให้เป็นไงท่านจะบอกก็มึงอยากเป็นอย่างนี้กูก็ให้มึงเป็นแค่นั้น นะ นี่คือวิธีการอุบายธรรมการสอนของท่านซึ่ง นะ พอถึงวันหนึ่งท่านก็จะบอกว่ามันไม่มีอะไรต้องเป็นอะไรหรอกไม่มีใครต้องเป็นอะไร นะ มันถ้ามันยังทุกข์อยู่กับกิเลสตัวเองมันไม่เป็นอะไรทั้งนั้นนะตอนนั้นมันมีใครที่ไม่เป็นอะไร นะ ถ้าทุกข์อยู่เนี่ยนะมันมีใครที่มันไม่เป็นอะไรคือมันไม่เป็นพระอริยบุคคลอะไรที่ไหน นะแต่ถ้าว่าไม่ทุกข์แล้วเนี่ยมันไม่มีใครที่จะ เป็นอะไรเนี่ยมันต่างกันอย่างนั้น นะ